สวัสดีครับ ในวิดีโอตัวนี้โค้ชพลก็จะมาสอนวิธีการสร้าง Animation แบบ Frame by Frame บน Adobe Photoshop ซี ซี กัน ดังนั้นในที่นี้จะเห็นว่าโค้ชพลได้ทำการสร้างไฟล์ Photoshop ขึ้นมาหนึ่งอันแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สี่ร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซล วิธีการที่เราจะสามารถสร้าง Animation แบบ Frame by Frame บน Adobe Photoshop ซี ซี เนี่ย เราต้องทำการเปิด สิ่งที่เรียกว่า Timeline Panel ขึ้นมาก่อน เปิดได้จาก Windows Menu ด้านบนครับ พอเราเปิด Timeline Panel ขึ้นมาแล้ว จะสังเกตเห็นว่าตรงด้านล่างเนี่ยของพวกเราจะเป็นวิดีโอ Timeline แบบนี้ใช่ไหม ถูกต้องนะครับ เพราะในเวอร์ชัน Adobe Photoshop ซี เอส หก เป็นต้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆจาก Adobe Photoshop ซี ซี ได้เลย เพียงแต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่ต้องการที่จะตัดต่อวิดีโอ เราต้องการสร้าง Animation แบบ Frame by Frame นะเราก็ทำการคลิกเพื่อสลับไปยัง Create Frame Animation แบบนี้ จากนั้นกดปุ่มนะครับเพื่อทำให้มันสร้างเฟรมอันแรกขึ้นมาให้เรา ซึ่งในที่นี้โค้ชพลก็ได้ทำการสร้างไฟล์ Photoshop ไว้อีกอันหนึ่งพร้อมกับนำภาพกราฟิกมาเป็นเลเยอร์เตรียมพร้อมสำหรับทำแอนิเมชันไว้เรียบร้อยแล้ว และในที่นี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่การสร้างแอนิเมชันแบบ frame by frame นะครับ จะเห็นว่าเรามีเฟรมที่หนึ่งอยู่ จากตรงนี้เนี่ยเราจะทำการสร้างอีกเฟรมหนึ่งขึ้นมา ด้วยการกดปุ่มนี้ Duplicate Selected Frame นะมันจะเป็นการทำสำเนาซ้ำของเฟรมที่เราเลือกก่อนหน้านี้ นั้นจะเห็นว่าในเฟรมที่สองเนี่ยเราจะมีภาพเหมือนกันเป๊ะๆกับเฟรมที่หนึ่งเลย เราจะทำการโชว์นะครับส่วนของเลเยอร์ที่โค้ชพลเตรียมเอาไว้แบบนี้ จากนั้นก็จะทำการ Duplicate อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกโชว์เฉพาะเลเยอร์ที่โค้ชพลต้องการ ดังนั้นในที่นี้เนี่ยเราจะทำการใช้ปุ่มมหัศจรรย์ นั่นก็คือปุ่ม Option บน Mac หรือปุ่ม Alternate บน Windows นะครับ กดปุ่มค้างไว้แล้วลากเฟรมออกมานะเพื่อทำการ Copy นะทำสำเนาเฟรมที่เราต้องการนะครับอขอลากมานี้ปึ๊บ เมื่อเราทำการวางเฟรมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องการที่จะทดสอบ Animation ก็ให้เรากดปุ่ม Play Animation ด้านล่างตรงนี้อาจจะเห็นว่าตัว Animation ของโค้ชพลเนี่ยนะครับนะทำงานอย่างสมบูรณ์ เพียงแต่ว่าเรื่องของช่วงเวลาจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ และในที่นี้โค้ชพลจะขอกดหยุด แล้วใช้ปุ่ม Shift เพื่อเลือก Animation Frame ที่ต้องการ จากนั้นกดนะครับบริเวณที่เป็นเหมือนกับจุดเวลาด้านล่างตรงนี้นะจะเป็น option ให้เราปรับช่วง delay ของแต่ละเฟรม ยิ่งค่าน้อยเนี่ยก็จะยิ่งเร็วนะครับนะก็จะยิ่งเร็วขึ้น ดังนั้นในที่นี้ขอกดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ก็จะเห็นว่าถ้าเราเลือกทุกเฟรมไว้ เฟรมที่เราเลือกก็จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเหมือนกัน นั้นจะเห็นว่าอันแรกเนี่ยเป็น ศูนย์จุดห้า วินะครับ ดังนั้นจังหวะของช่วงเวลาเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดอารมณ์นะครับและจังหวะของแอนิเมชันได้ โอเค ลองเล่นอีกทีนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราพอใจแล้ว เราก็ไปที่ ไฟล์ เลือก Save for Web นะมันจะมีให้เราเลือกว่าโอเคเราเลือกเป็นแบบ GIF Animation นะครับระบบสีนะถ้าเราสามารถที่จะเลือกปริมาณของสีน้อยลงไปเนี่ยจะทำให้ไฟล์เล็กลงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันน้อยเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพของเราเนี่ยเพี้ยนไปจากที่ต้องการได้ ในที่โค้ชพลเลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ก็สังเกตนะครับนะว่าในส่วนแอนิเมชันก็จะมีให้ปรับอยู่ด้านล่างว่าจะให้เล่นรอบเดียวจบ หรือจะเล่นตลอดไปนะ แล้วก็สามารถที่จะ test ได้นะครับ เมื่อพอใจแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดปุ่ม Save นะ แล้วเราก็ save เอาไว้ ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นก็ลองไปทดสอบดูนะครับ โอเคนะดังนั้นก็น่าจะเห็นภาพการทำงานนะสร้างไฟล์ Animation Frame by Frame อย่างเช่นที่เราสร้างเป็นไฟล์ GIF ด้วย Adobe Photoshop ซี ซี สำหรับวันนี้โค้ชชวนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ